สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่หลังจากเมื่อวานเราทำพ่อมดสุดแจ่มไปแล้วนะฮะวันนี้เราก็จะเป็นท่านแม่นะฮะคุณแม่ของเรานะฮะ เกโดล่านั่นเองนะครับก็จะเป็น deck เมกาโคโลนี่หนึ่ง deck นึงก็คือว่าโคตรสนุกเลยนะเล่นแล้วแบบ happy จัดๆนะฮะคือ ความเหนื่อยยากในการเล่นของ Machining ที่คุณพ่อเคยจัดแล้ว ไม่แน่ใจคุณพ่อไม่ได้ทำใช่ไหมแบ็กเซตเทิลไม่ได้ทำเนาะคุณพ่อน่าจะไปเล่นอย่างเดียวก็ ปวดหัวปวดใจในการเล่นในการจัดนะฮะมาเล่นเมกาสายปกติที่มันเล่นได้ง่ายๆสักทีนะกับ สายคุณแม่นะฮะเกรโดล่านั่นเอง ตัวเริ่มก็แล้วแต่ชอบมากมายหลากหลายตัวนะครับจะใส่เป็นใครก็ได้เนาะ Vanguard เกรด3นะฮะคุณแม่นะฮะเกรโดล่านั่นเอง Evil Governor Dark Face เกโดล่านะครับ ยืน 12,000 มี Protect Active Vanguard once per turn Counter Blast 1เลือก rear guard คู่แข่ง ไม่โฟกัสเลย ที่ไม่มี Cradle Marker อยู่ ไม่เกิน2ใบวาง Cradle Marker ลงไปที่ การ์ดใบนั้นตัวละ1ใบ อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เมื่อมันโจมตี retire rear guard ของเรา1ใบค้นหาการ์ดเกรด3จากกองไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear และตัวที่ call ลงมากับตัวของคุณแม่เนี่ยจะบวกตัวละ 10,000 นะครับ Cradle Marker คืออะไรคือเจ้านี่ จากนี้ไปคุณพ่อจะเรียกว่าวางไข่หรือไม่ก็ทำดักแด้อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็ เป็นการ์ด marker ที่ให้คู่แข่งนะฮะเมกาต้องเตรียมไปให้คู่แข่งนะฮะ unit ที่ถูก Cradle Marker วางเนี่ยจะสูญเสีย skill นะฮะ สูญเสียพลังต่อสู้ก็คือ 12,000 เนี่ยก็คือกลายเป็นศูนย์เหมือนกับโดน delete เหมือนโดน delete เลยนะฮะเสีย skill เสีย boost เสียพลังเสีย intercept นะครับเสียตรงนี้ทั้งหมด เนี่ยพวกเกรด2พวก rear guard แล้วก็ เมื่ออยู่นั้นถูก retire นะครับฝั่งเมกาโคโลนีที่วาง Cradle Marker อยู่ จะได้หาการ์ดเกรดเดียวกับตัวที่ถูก retire ก็คือสมมติว่าไปแปะที่ rear guard เกรด2แล้วคู่แข่งวางทับ ปุ๊บมันจะลง drop zone เท่ากับถูก retire คุณเมกาโคโลนีคุณเอา marker เนี่ยคืนแล้วก็หาเกรด2ขึ้นมือจากกองใครก็ได้ที่เป็นเกรด2ซึ่งวิธีทำให้ unit ที่ถูก Cradle Marker แปะอยู่ หายไปโดยที่คู่แข่งไม่ได้จั่วก็คืออะไร คือเตะลง dam ยกขึ้นมือ หรือเอาเข้ากอง หรือเอาไปบาย ได้หมดยกเว้น เอาลง drop นั่นเองนะฮะใส่ไว้4ใบนะครับเป็น คุณแม่หลักนะฮะคุณแม่หลักของเรา คุณพ่ออ่ะชอบไอ้ดาร์กเฟสมากเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อยังติดไป2ใบนะครับ ชอบมาตั้งแต่ภาค G แล้วมันกวนประสาทดีอ่ะ เป็นเกรด3ยืน12,000มี protect นะครับ ก็ skill เหมือนกับคุณแม่มันเลยเนาะ auto van rear เมื่อลงสนามทิ้งมือ1ใบ เลือก rear guard คู่แข่ง1ตัวแปะ Cradle Marker นะครับ อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อนี้โจมตี vanguard counter blast 1เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบที่ติด Cradle Marker อยู่ retire ตัวมันจะบวก5,000ต่อเกรด แล้วก็นั่นแหละ แล้วก็คุณก็จะได้หาเครดมาหาเกรดตามนั้นขึ้นมือ1ตัวก็ ถ้าคุณไปแปะที่เกรด2หรือ retire ตัวที่มีถูกแปะเกรด2อยู่คุณก็จะบวก10,000อ่ะ โคตรง่ายนะ เก่งและง่ายแต่ว่าจนจบการต่อสู้นะครับ ไม่ได้จนจบ turn เนาะก็ระวังเล่นผิดตรงนี้นะฮะ คุณแม่มานะครับ เพราะว่า skill คุณแม่บอกว่าหาเกรด3จากกอง1ใบได้คือแทบจะบังคับว่าต้องใส่ไอเนี่ย3ถึง4ใบเลยนะ แบบโคตรสำคัญเนาะ ก็จะเป็นอสูรกายพิษร้ายแรงเฮอร์ดิไมเฮลดิไมนะฮะ ก็หลายๆคนที่เล่นพรีเมียมอยู่น่าจะมีเนาะกับเมกาตัวนี้นะ มัน สำคัญกับคุณแม่ตั้งแต่พรีเมียมแล้วอะ ยืน12,000ไม่มี protect นะครับ auto rear guard เมื่อลงสนามเลือก rear guard ของเรา1ใบอ๋อไม่ใช่ rear guard คู่แข่ง1ใบจับนอนนะฮะ แล้วก็ลุก rear guard ของเรา1ตัว อีก skill หนึ่ง continue rear guard rear guard ที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกันกับมันที่อยู่ในแถวหลังจะลุกไม่ได้นะฮะ เก่งโคตร เก่งจะไม่รู้จะเก่งยังไงนะ ใส่3ใบนะฮะ เรายังติดเจ้านี่อยู่1ใบนะครับ เป็น Dead Warden and Lion นะครับ ก็เมกามันหาเกรด3ขึ้นมือได้แบบโคตรง่ายนะฮะ เพราะฉะนั้น ใส่ไอ้พวกเนี้ยมันเปอร์เซ็นต์ใช้ค่อนข้างสูงแล้วเสร็จแล้วเราสามารถที่จะลุกมันได้จากเจ้านี่ ทำให้มันสามารถเป็นตัวที่ช่วยตีแรงแรงได้โคตรแรงๆนั่นเองนะฮะ เกรด3มี protect ยืน12,000 auto van rear เมื่อมันโจมตี soul blast เกรด3 1ใบ ทิ้งมือ2ใบ ตัวมันจะบวกหมื่นบวกคีและคู่แข่งห้าม PG ก็อย่างที่บอกนะมันแบก trigger ได้หรือว่าถ้ามันตี2รอบได้มันก็โคตรเก่งเนาะ แต่ว่า skill มันจนจบการต่อสู้นะมัน ถ้ามันลุกขึ้นมาใหม่จากไอ้นี่ปุ๊บ คุณก็ต้องกด skill ใหม่นะ soul blast เกรด3ใหม่ทิ้งมืออีก2ใบ แล้วก็บวก10,000บวก1คีก็จะตีอยู่ที่2 2 2คีอีกรอบหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าอ๋อลุกขึ้นมาตี3 3 3 2 3 2 3คีไม่ใช่นะ เกรด3ใส่กี่ใบเนี่ยเยอะมากเลย10ใบ เยอะ แต่ว่าเป็น protect ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเล่นกับ protect 1อยู่แล้วไง deck นี้ดีตรงที่ใส่ของเก่าไม่เยอะแต่สำคัญ แต่ก็ไม่เยอะนั่นเองนะฮะ ก็ใส่เกรด2เป็นใบใหม่เลยจะเล่นคู่กับพวก Cradle Marker นะครับอสุรกายผู้ช่วงชิง สติ๊กกี้โบลาร์9,000 shield 5,000 auto van rear เมื่อลงสนาม blast 1เปิด top 6ใบ เอาการ์ดที่ติด Dark Face 2ใบขึ้นมือ เอาแสดงไม่เกิน2ใบที่ติดชื่อ Dark Face ที่ชื่อแตกต่างกันขึ้นมือ ใช่ไหม ใช่สิ อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อมันโจมตี soul blast 1นะครับตัวมันจะบวก 6,000 ตาม rear guard คู่แข่งที่ติด Cradle Marker อยู่ ถ้าพลังมันถึง 20,000 ได้จั่ว โคตรเก่ง เป็นตัวที่ van แปะ Cradle เลยนี่ตีลงมา ตีบวก 6,000 ถ้าแปะผ่อง2ตัวก็ 12 12บวก9เป็น 21 เกิน 20,000 ได้จั่ว เอาไอ้นี่โดดลงมา จับลุกตีรอบ soul blast 1ได้จั่วอีกรอบหนึ่ง โคตรเอาอะไรที่มันเอาอะไรมันไม่เก่งก่อนนะเก่งมากๆอันนี้คุณพ่อจะใส่เป็นตัวช่วยตีมากกว่า skill บน skill หามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้มันใช้แทน คุณพ่อเอาไอ้เนี่ยมาใช้แทนตะกันแตนตำข้าวในกรณีที่แบบ Dark Face ไม่ขึ้นมือก็เอาไอ้นี่ลงมาช่อง van หรือ rear ก็ได้ เปิด top 6หยิบ แถมหยิบได้2ใบด้วยไง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในสนาม แต่มันจะเป็นตัวที่ถูกกินซะมากกว่า ก็จะเป็นอสุรกายแห่งท่วงทำนอง เนลยิมฟ้า 9,000 shield 5,000 continue van rear ใน turn เราถ้าแข่งมี Cradle Marker อยู่ บวก 6,000 ก็จะตีอยู่ 15,000 อีก skill หนึ่ง auto เมื่อมันถูก retire จากช่อง rear guard soul blast 1เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งตัวที่ไม่มี Cradle Marker อยู่วาง Cradle Marker นะครับ ก็ เป็นตัวที่อย่างที่คุณพ่อบอกว่าเอามาช่วย เอามาถูกกินน่ะเพราะว่ามันตี 15,000 เองอะถ้าจะตีก็เอาไอ้นี่มาตีมากกว่าไหมไอ้นี่มาถูกกินปุ๊บก็ soul blast แปะได้เลยง่ายๆ ตัวอีกตัวหนึ่งที่คุณพ่อใส่มันเป็นตัว deck เนี้ย เหมือนจะไม่ได้ใช้ blast นะ แต่เอาเข้าจริงใช้ blast ค่อนข้างเยอะและค่อนข้างจำเป็นที่ต้องมี blast เล่น เพราะฉะนั้น คุณพ่อเลยใส่เป็นเจ้านี่แทน ข้อดีของมันเลยมี2อย่างคือ ข้อแรก ตีแรง ดีแรงด้วยตัวเอง ข้อ2 hit หงาย dam และชี้เพื่อนบวกพลังด้วยสำคัญตรงนี้ คุณพ่อใส่เป็นบัดดี้เฮอร์คิวลิสไว้3ใบนะครับ 9,000 shield 5,000 auto rear guard เมื่อลงสนาม soul blast 1บวก 6,000 เป็นตี 15,000 อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อมันโจมตี hit หงาย dam 1และชี้เพื่อน1ตัวบวก 6,000 โคตรง่าย คือมันมีตัวใช้ dam เยอะมาก อย่างที่เห็นนะเยอะมากจริงๆ ก็เลยใส่ไว้ช่วยหงาย dam ง่ายๆ1ตัว แถมตีแรงด้วยจะปล่อยไหมล่ะอ่ะปล่อยก็หงาย dam อ่ะเออ deck นี้ใส่ PG เกรด1ไว้คู่หนึ่งนะครับ แนะนำว่าใส่เถอะ เพราะว่าเกโดล่ามันสามารถที่จะวางไข่หรือไอ Cradle Marker เนี่ย และบางทีมันอาจจะไม่ได้แค่วางเกรด1หรือเกรด2เอ้ยไม่ได้วางเกรด2หรือเกรด3มันอาจต้องไปวางเกรด1บ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเกรดหนึ่งมันตาย คุณก็จะได้หาเกรดหนึ่งขึ้นมือ ซึ่ง ง่ายที่สุดและดีที่สุดโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คุณก็ไปหยิบ PG ขึ้นมือเลยก็จบๆไปนะฮะ ใส่ PG เกรดหนึ่งจะใส่เป็น PG ธรรมดาหรือ PG อะไรก็ได้ เพราะว่าเอาจริงๆก็ขอแค่เป็น PG ก็พอ แต่ใส่เป็น PG ลงช่อง van จั่วทิ้งมาเพื่อที่จะได้เผื่อมันขึ้น van เกรดหนงเกรดหนึ่งก็ยังพอจั่วทิ้งได้บ้างนะ อะไรนะ ไปพวกนี้เนาะ ใส่เปิดหาสามนะครับ ถึงแม้จะบอกว่ามีตัวหาเมกมีตัวหาคุณแม้แล้วก็ตามนะ แต่ว่าก็ยัง ติดเปิด5 3มาอยู่ดีนะ ซึ่งคุณพ่อไม่ได้ใส่ไอ้เจ้า Hornet แล้ว เพราะว่า Hornet มันติด Machining คุณพ่อจะไปแยกใส่ Machining ล้วนแทน ไอ้เจ้านี่มันบางทีอาจจะอะหาเมกาหาคุณแม่หาอะไรขึ้นมือหา ดาร์กเฟสอะไรพวกนี้ขึ้นมือนะฮะ ก็8,000 shield หมื่น auto van rear มนุษย์สนามจากมือ เปิด top deck 5ใบเกรด3 1ใบขึ้นมือ ถ้าหยิบขึ้นมือทิ้งมือ1ใบด้วย อีก skill หนึ่ง continue van rear ใน turn เราถ้าคู่แข่งไม่มี unit ยืนอยู่เลย บวก5,000ตัวนี้ก็เก่งมากๆ แต่ว่าค่อนข้างที่จะมีข้อแม้เยอะไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ในกรณีอยากจะได้คู่แข่งมีติดตัวติด Cradle Marker เยอะๆ อาจจะไม่ได้ใช้ก็ ในกรณีที่มือเน่าบอร์ดแตก ตัวนี้เป็นตัวช่วยดีๆนะฮะ ก็จะเป็นอสุรกายผู้สร้างความแห่งความโกลาหล โมซิโลโล8,000 shield หมื่น active rear guard retire ตัวมัน เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งตัวที่ติด Cradle Marker อยู่ retire แล้วก็ call การ์ดจากกองที่เกรดเดียวกับตัวนั้นลงช่อง rear เท่ากับว่าไอ้ตัวเนี้ย skill ของมันสมมติคู่แข่งมีตัวนี้อยู่ มีเกรดหนึ่งโดน Cradle Marker แปะไว้อยู่ตรงนี้ skill ครับ retire หนึ่งตัวที่ติด Cradle Marker ครับ หาการ์ดเกรดหนึ่งจากกองหนึ่งใบ call ลงช่อง rear คุณก็ไปหาเกรดหนึ่งมา call สมมติไป call ตัวนี้ลงมา แล้วก็ skill ของ Cradle Marker ทุก unit ที่ติด Cradle Marker ถูก retire ครับ หาการ์ดเกรดเดียวกันขึ้นมือ คุณก็ไปหา PG ขึ้นมือเท่ากับว่า ไม่ดีใบเดียวสามารถได้ทั้งบอร์ดหนึ่งใบและมือหนึ่งใบนั่นเอง แลกกับที่ ตัวมันตาย แต่ว่าไปหาตัวเล่นตัวอื่นมานั่นเอง ตะขาบลดมาเหลือคู่เดียวนะฮะ เพราะว่า Cradle Marker มันสามารถชุบได้ ก็ไม่ได้ติดเยอะ แล้วก็ที่ค่อนข้างจะแน่นแบบแน่นแน่นนะฮะ7,000 shield หมื่น continue rear guard ถ้ามันนอนอยู่ unit ในแถวนั้นในการมันลุกไม่ได้ อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อมัน boost hit หรือตี hit ยัด soul หงาย dam นะฮะ ก็ถ้ามัน boost หรือตีไม่ฮิตก็ไม่ได้ลุก แต่ถ้าฮิตได้ลุกแต่ว่าฮิตนะ แล้วก็ใส่ตัวช่วยหงาย dam อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น นายพลตัวจิ๋ว Butterfly Officer นะครับ 6,000 shield หมื่น auto rear guard เมื่อลงสนามจับมันนอนจิ้มเพื่อ1ตัวบวกหมื่นจบ turn ยัด soul หงาย dam ก็ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้บัดดี้เฮอร์คิวลิสเราตีแรงจัด เพราะว่าบางทีเกรด2เราไม่จำเป็นที่จะต้องวางค้างบอร์ดเยอะอยู่แล้ว เพราะว่า deck protect อ่ะคุณก็ลงมา soul blast 1บวก6บาท แล้วก็ลงไอตัวนี้มาตุด van ก็ได้ บิดโบไปอีก10,000จบ turn หงาย dam เท่ากับว่ายังไงก็ตามต่อให้มัน hit ไม่ hit จบ turn ได้หงาย dam หนึ่งแน่ๆหนึ่งใบแถมตีโคตรแรง25อาจจะไปจิ้มให้ไอ้นี่ก็จะมี candidate ที่ไอ้นี่จะจิ้มให้ก็คือเจ้านี่กับที่คุณพ่อชอบจิ้มนะ ก็จะเป็นคู่นี้สองตัวนี้ candidate เลยที่จะจิ้ม เพราะว่า32กับ25ค่อนข้างแรงเนาะเราใส่ PG เกรด1ไป2ใบ เพราะฉะนั้นรอ PG เลยเหลือ2ใบนะครับ แล้วก็คุณพ่อติด draw trigger ธรรมดาไว้ใบหนึ่งด้วย เพราะว่า บางทีบางโอกาสมือปลอมเยอะนะฮะ มือมีแต่ตัวเกรด3เกรด2เนาะ แล้วก็ critical trigger 9ใบนะครับ cri 9จั่วจั่ว3 heal 4นะฮะ โอเค deck นี้เอาจริงๆก็ไม่ได้เล่นยากอะไรเนาะ เล่นเป็น mega หนึ่ง deck ที่พ่อคิดว่าเล่นง่ายด้วยซ้ำนะ เล่นง่ายกว่า mega อื่นๆ หลายๆ mega ที่เคยเล่นกันมาเนาะ อ่ะ ขึ้นหนึ่งก็ไม่ค่อย fix อะไร แต่ว่าถ้าเป็น perfect ride ของมันจริงๆ น่าจะเป็นเปิด5 3แล้วก็ขึ้นสองจริงๆก็ไม่ fix จะขึ้นเป็นใครก็ได้ก็ จริง ๆ ไม่ fix จริงๆเนาะถ้าไม่มีอะไรเลยแบบ ไม่มีคุณแม่ขึ้นมือก็เจ้านี่แหละ blast หนึ่งหาคุณแม่เนาะ แล้วก็ขึ้น van เป็นเกรด3ก็ขึ้นเป็นคุณแม่เลยก็ Imaginary Gift Protect เล่น Protect 1นะฮะ กันลืม blast หนึ่งครับ เอา Killer Marker ให้คู่แข่ง2ตัวครับ แค่นี้แล้วที่เหลือมันก็ มีอะไรก็เล่นตามนั้น มีตัวมาช่วยตีไหมอ่ะส่วนมีเจ้านี่มาช่วยตี แล้วก็จะเป็น deck ที่ลงซ้ายขวานะครับ อีกข้างหนึ่งลงเป็นใครดี เจ้านี่ก็ได้ ง่ายหน่อย แบบไม่ได้คิดอะไรเยอะอาจจะอยากช่วยตีแรงบ้างฟาร์มมือบ้างอะไรพวกนี้เนาะ มี Killer Marker 2ใบ น้องคนนี้บวก6บาท2รอบ ตัวนี้มี Killer Marker อยู่บวก6บาทเหมือนกัน อ่ะ battle ครับ ข้างนี้เบาสุดตีก่อนเนาะ15มี Killer Marker 2ใบ15 21 van ตี skill ครับ retire 1ตัว หาเกรด3 1ใบคอ ก็ต้นเกมแล้วแต่คุณชอบเนาะว่าคุณจะเอาตัวไหนลงก็จะมีอยู่2ตัวที่ ลงได้แต่ว่าในกรณีนี้มันตีแรงมากๆแล้วเผื่อจะแบก trigger ได้ก็อาจจะเอาเจ้านี่มาก็ได้ ทำให้ข้างเนี้ย นิดนึงคลิกนิดนึงนะฮะถ้าคุณจะเอาเจ้านี่ลงมาใช่ไหมตูดข้างเนี้ยตูดของ Cradle Marker เนี่ย ให้ unit ให้ ข้างที่มี unit อยู่ที่ตูดเนี่ย เอาอันนี้มาลงสมมติว่าตัวเนี้ยมีตูดอยู่อย่างนี้ คู่แข่งมีตูดอยู่อย่างนี้เอาข้างนี้ลงมาข้างนี้ข้างที่มีตูดเพราะว่า มันจะลุกไม่ได้ตูดมันจะไม่ได้ลุกตัวเนี้ยมันจะตีอยู่สมมติมี force มันจะตีอยู่แค่10,000เดียว มันตี van ไม่เข้า เพราะว่ามันไม่ได้ boost นั่นเองก็ trick นิดเล็กคลิกเล็กน้อยนะ trick เล็กน้อยเมื่อลงนะครับลุก แล้วก็เช็ค trigger บวกหมื่นบวกหมื่น เจอ Protect Accel ก็จะสบายนะแต่เธอ force ก็จะหนักหน่อย ตี22แล้วก็ตีอีกรอบ จบ turn ครับ เข้า turn ใหม่ ตัวนี้เสีย boost เสีย sep เสียพลังเสีย skill ตัวนี้ลุกไม่ได้ ถ้าว่าเลนเนี้ย ถ้ามี force ก็ตีแค่10,000เดียวถ้าไม่มี force คือพลังศูนย์เลย ก็จะมีแค่2เลนที่ตีได้ครับนอกจากว่าเขาจะต้องมา call ทับเขา call ทับปุ๊บ ถ้าเป็นเกรด2คุณก็ได้หาเกรด2 1ใบขึ้นมือคุณอาจจะไปหาเฮอร์คิวลิสมาก็ได้เพราะว่า turn เราไปอาจจะต้องใช้ dam และเพราะว่า turn แรกๆอาจจะใช้ dam น้อยเนาะ ขึ้นมือ แค่นี้เป็นการรีดกองหา trigger ด้วยเป็นการ อะไรพวกนี้ด้วยอาจจะอีกใบหนึ่งอาจจะแปะไว้ข้างนี้ ถ้าเป็นเกรด3คุณก็ หาแม็กเขา call ทับ คุณอาจจะคุณแม่ขึ้นมือเพื่อที่จะมา ride turn หน้า ก็ได้ มันเป็น deck ที่แบบฟาร์มง่ายเลยอะ เล่นแล้วข้อดีของมันเลยคือฟาร์มได้ง่ายมากแล้วก็ ลูกเล่นของมันค่อนข้างจะมันเป็น deck ที่ ตี4 wave ตี4 wave ทุก turn แล้วก็เล่นเล่นง่ายๆ deck ที่แบบเล่นง่ายมากจริงๆเอาจริงๆว่าถ้าไม่มีลูอาร์ในบล็อกเนี้ย คุณพ่อให้คุณแม่เนี่ยเป็น number one number ตึงของกล่องนะฮะ แต่ว่าเผอิญว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าลูอาร์ตไง คุณแม่เลยเป็นเบอร์2นะฮะก็ ที่เห็นว่าของใช้ค่อนข้างน้อยเอาจริงๆคือเน้นหนักไปที่กล่องแรกด้วยซ้ำเนาะกล่องที่แล้วไม่แทบจะไม่ได้ติดมาเลยเนาะ กล่องแรกซะเยอะเลยมีกล่องที่แล้วก็คือมีดอมีแค่ PG เกรด1ก็ไปหา โจทย์ของมันคือไปหา VEB 01 ที่หาโคตรยากนะก็ถ้ามีอยู่แล้วหรือยังไงก็ตามก็ไปหาแค่ไม่กี่ตัวเอาจริงๆเพราะเห็น ไอ้เจ้าด้วงไม่ใช่ด้วงเจ้าแมงช้างเนี่ยมันมีเป็นฟอยล์ปะ promo ลานน่าจะหาง่ายอาจจะหายากแค่เจ้านี่ไม่แน่ใจว่ามี promo ลานหรือยัง แล้วก็ PG เกรด1ไม่น่าจะหายากอ่ะ PG เกรด1อะไรก็ได้ที่เป็นของเมกา V เนาะ จะไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้จะเป็นตัวเก่าก็ได้ใครก็ได้นะฮะขอให้เป็น PG เกรด1ก็พอที่เหลือยัดของใหม่หมดเลย โคตรง่ายนะก็ นั่นเลยนะฮะ ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ